นี่สวัสดีครับ คันนี้จะเป็นคลิปรถคันนี้ที่ว่าผมเคยไปถ่ายคลิปนะ ที่ว่าแปลงมาจากเวฟหัวแหลม แต่ตอนนั้นคือรถยังไม่เสร็จยังไม่สมบูรณ์นะ อันนี้เจ้าของรถ เฮียบอล
ครับ
เจ้าของรถ พอดีรถเสร็จอะผมเลยติดต่อเขามาอีกที เพื่อที่จะให้ดูความเรียบร้อย
ใช่
คันนี้ก็ประกอบเสร็จแล้ว
เสร็จแล้วก็เลื่อนรายละเอียดแบบอะไรแต่งแล้วเลยครับ
อืม คือบอกก่อนนะ คันนี้คือเริ่มต้นมาจากเวฟร้อยยี่สิบห้าหัวแหลมนะ ไฟแหลม หัวแหลมใช่ป่ะอ่า
หัวแหลมหัวแหลม
ตัว R
ใช่ครับ
อืม นี่ อันนี้ก็น็อต น็อตไขทุกจุดนะ
แล้วใครก็ไปซื้อใหม่
อืม ก็คือ
แต่ยังไม่ได้รายละเอียด
การแปลงนี่ก็คือน็อตเข้าเข้าทุกจุดเนาะ
ได้ได้
อืม
ได้ทุกจุด
คือยึดทุกจุดเลย คือไม่มีเว้น คือหนึ่งเลยบอล เริ่มแรกเลยคันนี้ ตามที่พี่เกริ่นเป็นหัวแหลมเนาะ แต่ก็อยากจะมาทำเป็นไฟเลี้ยวบังลม
ก็ ใช่ครับ อยากอยากเป็นแนว
อยากเป็นแนว
อยากเป็นแนวครับ
ก็จะมีบางคนบอกว่าทำไมไม่ซื้อโครง
อืม
ไฟเลี้ยวบังลม คือหนึ่งเลยทำไมถึงไม่ซื้อ เพราะมันมีเลขตัวถังอยู่
ใช่ครับ
อืม
เราอยากให้มันตรงเล่ม
ก็คือเป็นรถถูกกฎหมายนะ
ใช่
เป็นการแปลงถูกถือถือว่าถูกกฎหมาย ถูกกฎหมายปะ
มันก็ก็ได้แปลงสภาพรถเลยครับ
แต่ก็คือโครงกับ
แต่โครงเครื่องก็เหมือนเดิม
ตรงเล่ม
ตรงเล่มอยู่แล้ว แค่รถในเล่มปีไม่ไม่ตรงกันใช่
อืม วันนี้เราจะมา detail รายละเอียดแต่งด้วย หนึ่งเลยเหรอ
ล้อเป็น ข้องอะไรไม่รู้อะ
แบบนี้เขาเรียกว่าลายอะไรจำได้ปะ
ลายจตุคามย้อนแสง
ได้มาวงเท่าไหร่ครับคู่นี้
อันนี้ เจ็ดแปดร้อยครับ
เจ็ดแปดร้อย
ไม่แพงครับล้อ อยากได้อยากได้ทรงเอได้เป็นรางน้ำแต่เข้าไม่มีเขามีแต่เป็นลายจตุคามก็เลยเอามา
อืม ก็ราคาถือว่าได้อยู่ ล้อใหม่เลยเนาะ
ล้อใหม่ครับล้อใหม่
ส่วนดุมก็เป็น
ของตัว อาร์ ครับ
ตัว R เนาะ เพราะว่ามันตัว R มันจะมีเบ้า
มีไอ้นี้
อ่า
ไอ้ไม้
ไอ้เบ้าใส่ใหม่
ใช่
ส่วนไซส์ยางเป็นก็เป็น ไอ อาร์ ซี นะครับ
อาร์ ซี
นี่ไซส์
ซื้อมายังไม่ได้ใช้เลย อันนี้ยังไม่ลบเลยเนี่ยไอ้ <laughs> เตียงแดกอะ
ไอ้ลายมันนะนะ
อะไรอ่ะ ใช่
คันนี้คันนี้ได้ตัดโฉกปะ
คันนี้ไม่ได้ตัดครับ
น่าจะเดิมๆมาเลยเนาะ
ขึ้นสุดเลย
แต่ผมมาฝั่งนี้ดีกว่า ฝั่งนี้แสงมัน แสงมันได้อยู่ ส่วนจานก็ยังคงเป็นจานเดิม
จานเดิมเบลลิง
ใช่ จานเบลลิ่ง ปั๊มเป็นเมาส์
เมา นี่เป็น
พร้อม
อันนี้เป็นตัวตัวเมาส์มะตัวไม้นะครับซี่ไหน
ได้มาเท่าไหร่ตัวนี้
ตัวนี้ตัวนั้นซื้อมาแพงครับตอนนี้มันถูกแล้วอะตอนนั้นซื้อมาพันสอง ตอนนี้มันอยู่ประมาณเจ็ดแปดร้อย
การใช้งานเป็นไงบ้าง
ก็ดีนะครับเบรกหนึบ
สายก็เป็นสายเบรกแต่ง
ครับ ใช่เออ ขึ้นตรงตอนแรกก็จะขึ้น เข้าไปในเนี้ยไปที่เข้าใส่กันแล้ว
อ่าใช่ผมไปถ่ายมาเขาไว้ในนี้ แล้วก็โผล่มา
อ่า แต่ตอนแรกก็จะเข้าในนั้นแหละ
ช่องนี้
แต่พอมองมองดูแล้วอยากขึ้นตรงมากกว่า
อืม
และอารมณ์อารมณ์อยากอยากให้มันขึ้นตรงแบบหัวปลดอ่ะ อ่ามัน
อืมครับผม
อารมณ์อยากได้อย่างนี้มากกว่า
ส่วนข้าง ข้างบนก็เป็น อัน อันนี้เป็น
อันนี้เดิมครับ
ตัวเดิมแต่ฝา
ใช่ครับ
ฝามันของร้อยสิบไอป่ะ
ใช่ครับ อันนี้มันฝ้ามันร้าวไงห้องเดิม
อันนี้ก็เปลี่ยน ชุดโคมไฟใหม่เลยนะการแปลง
ใช่ ไม่ ไม่มาเลย
ส่วนไอ้นี่เขาเรียกว่าปอกอะไรอะ
ปอกอะไรไม่รู้ครับตอนนั้น อยากใส่ก็ใส่เลยเพราะว่ามัน ตอนนั้นมันค่าไงครับ
มา ดูล้อหลังกันเลย ก็จะเป็นอันนี้อันนี้กึ่งด้านเนาะ
ใช่ครับ
กึ่งด้านแล้วก็มีบิลลิ่งตัวชุดนี้
ลิง ใช่มันยังเป็นห้องเทียมอยู่นะครับ
อาร์มก็อย่างที่เราบอกจากคลิปที่แล้วเป็นอาร์ม
อามปาวาน
ปาวาน
ใช่ครับ อามปาวานก็ใส่ก็แปลงตรงนี้หน่อยเนี่ย บูท
อ๋อบูทตรงนี้ใช่ปะ
ใช่ครับห้าง
เพราะว่ามันมัน
มันมันอย่างนี้กันมันกึกกึกกึกเงี้ย
ส่วนโช้คเป็น
โอดี
โอลีน
ครับ
งานเหมือน
ครับ
คู่เท่าไหร่เนี่ย
ซ้ำ ไม่อันนี้อันนี้ไม่รู้ครับอันนี้แฟนซื้อมา
อืมแสดงว่าได้มานานแล้ว
ใช่ครับ
มือลิงก็เป็น ของอลูมิเนียมแต่งทั่วไปนะครับ
ครับ
ก็จะเน้นทรงเดิมเนาะ
จะเน้นเดิมมาเลยครับ
ส่วน สเต็ปเครื่องเลยดีกว่า
เครื่องก็เป็นลูกห้าหกครับ ห้าหกแคม
มีแคมด้วย
แคม ครับไม่มีไม่มีชักกับวาล์วแล้วก็คาบู
แคมนี่มันจะมีระยะยกมันใช่ไหม
มีครับ เราจะแรงไม่แรงก็อยู่ที่แคมเนี่ย
แบบอันนี้ก็จะเป็น เอ็น โป
เอ็มโปครับ หมกมองมองเห็นเปล่าไหม
ด้านหน้ามองไม่เห็นนะพอดีมันมันมีตัวแผ่น
ใช่แผ่นบัง
ดูด้านข้างเลยแล้วกัน เครื่องนี้ก็น่าจะทำสีใหม่เนาะ ยังใหม่อยู่
เออมันยังด้าน
อ่า ส่วนคอท่อน่าจะสามสองป่ะ
สามสองครับ
คอใหญ่ คันนี้นี่เป็นผ้ากึ่ง
หมก
กึ่งหมกใช่ไหม
หมกหมกเลยเลยครับไม่เปิดเลย
เพราะเมื่อกี้เห็นสตาร์ทตอนแรกอะเสียงมัน
มันมันดุ
ทุ้มๆอ่าใช่
แต่พอบิดแล้วมันก็เงียบไม่ดังอ่ะ เออตอนไปผ่าสร้างเข้าว่าเอาเข้าตลาดได้อะไรเงี้ย
อืมอ๋อสั่งเขาอย่างนี้เลย
สั่งยังไงเลย
ตามใจตามใจสั่ง
ใช่ครับ
เบาะตอนนี้เบิกคู่เท่าไหร่เฮ้ยอันเท่าไหร่อันเท่าไหร่เบาะ
อันนี้เทียมครับ
อ๋อ
สามสามร้อยกว่าบาท
อ๋อเขาก็ยังมีเบาะเทียมเนาะ
เทียมมีครับถ้าเทียมมันพันกว่าบาท
เบาะเทียมขอขอดูโครงข้างในหน่อยได้ไหม
ได้ครับ
อยากอยากอยากรู้เหมือนกัน นี่
ยังไม่ได้แกะ
อ๋อยังไม่ได้แกะมันก็เราก็คงยังไม่ต้องแกะเนาะเดี๋ยวเก่า
ใช่ <laughs> ผมก็จะประมาณนี้
อืม ก็คือเขาจะแปลงไอ้นี่ด้วยนะแปลงที่เปิดเบาะ
ใช่ครับ แปลงเป็นเปิดข้างหน้า ก็เป็น บางโซ่ก็เป็นห้องปลาวาฬ
อืม ทำไมถึง ทำไมไม่เลือกเป็นของตรงรุ่นล่ะหรือว่าไม่ชอบ
มันไม่ชอบชอบแบบทรงเหลี่ยมๆไง ไอ้ตรงรุ่นมันจะมนใช่ไหมมันจะมนไปเงี้ย
อืมอ่าอ่า อันนี้ทุกมันจะเป็นเหลี่ยมหมดเลยเนาะ
ใช่ครับมันจะเป็นมีมีแบบมียักษ์เข้ามันอ่ะ
ส่วนอันนี้เป็น งานชุบโครเมียม
ใช่ครับ
ได้มาแพงไหมถึงนี้
ไอ้นี่ด้วยหนึ่งสองสามสี่ชิ้นเนี่ย ได้มา หกเจ็ดร้อยครับ
หกเจ็ดร้อยของใหม่เลยใช่ปะ
ข้างในร้าน ร้านแปะครับ
อ๋อร้านแปะอะไรซิ่ง
ครับเขาค่ายยกชุดมาเลยอาร์มนี้ก็ซื้อไปซื้อที่พร้อมกันเลย อาร์มพร้อมบังโซ่
อืม
เออน็อตด้วย
ส่วนค่าใช้จ่าย ค่าใช้จ่ายเลยค่าช่างบอลตอนไปแปลงเนี่ยคือชุดเนี้ย บอลซื้อมาเองถูกปะ
ซื้อแค่เปลือกครับสี่
ส่วนชิ้นดำ
ชิ้นดำ
กับค่าแปลง
กับอันนี้
อ่า
แล้วครับแปลงไฟไฟหน้าไฟท้ายให้ช่างซื้อแล้วก็คีบนี่ครับ
อืม
คีบสายขวา
เบ็ดเสร็จเท่าไหร่
เบ็ดเสร็จแล้วมัน มันต้องพันกว่าครับ
รวมแปลงเสร็จเรียบร้อยแล้ว
ใช่ครับ
อืม
ก็ไฟไฟแล้วก็ชิ้นดำอะไรเงี้ย คีบต้องพันกว่าแปลงด้วย
จบอยู่ที่สองพันกว่า
ใช่ค่าแปลงครับ
ค่าแปลง
ค่าแปลงเจ้าที่สองพันกว่า
ก็ค่าแปลงก็คือรวมชิ้นดำที่บอลบอกด้วยใช่ปะ
รวมชิ้นดำด้วยนะ ชิ้นดำด้วย
มี
นี่ด้วย
อืม
แล้วชิวไปซื้อแยกเหรอ
ก็คือสายไฟนี่ช่างเขาทำให้หมดเลย
ไม่เลยไส้ไฟ ไส้ไฟไส้ไฟยังไอไส้ไฟตูดปากไอตูดเนี่ย
อืม
ตูดตูดเรือนใหม่อะครับ มันจะเป็นปลั๊กสีเขียวใหญ่ๆอะ
อืม
ไอ้ปลั๊กตัวเดียวหกร้อยกว่าบาท
อืมโหปลั๊กตัวเดียวนะ
ใช่แล้วก็มันตัดต่อสายไฟอีก ใช่
หลายก็มันก็หลายขั้นตอนอยู่นะ
ได้ครับแต่ขึ้นครับเกียร์เกอร์ก็ติดหมดเลย
ก็อย่างที่บอก ไม่อาจจะไม่ขึ้น
ใช่นอกจากนั้นติดหมด
เพราะว่าเดิมๆเป็นตัว R
ใช่ครับแต่เกียร์เข้าได้
อืม
ไฟเลี้ยวหน้าล่างเปิดได้ครับ
อืมก็ก็จะมีเสียงนกนะ เสียงนกร้อง
นี่ธรรมชาติครับ
<laughs> โอเคครับ คลิปนี้ก็ คร่าวๆก็จะประมาณนี้นะสำหรับสายแปลง
ครับ
อันนี้ก็เสร็จแล้ว ก็เหลือแต่เก็บอะไรแต่งเนาะ
เดี๋ยวเราอาบอะไรก่อน
อืม เอ้ย ก็บอลเขาจะมีเพจ จะเรียกว่าเพจหรือเฟซที่ว่าเขาจะขายพวกรถมือสองนะ
อ๋อ เฟซเฟซบุ๊กครับ
อ่า เดี๋ยวผมจะทิ้งเฟซน้องเขาไว้ให้ เมื่อล่าสุดก็เพิ่งปล่อยไปสองคันเนาะ
ใช่ครับ
อ่า จะเป็นเวฟ
เวฟส่วนมากก็ไปเรื่อย
ก็ ใครอยากจะหารถมือสองก็เดี๋ยวผมทิ้งเฟซเขาไว้เลยเนี่ย ขึ้นตอนนี้แหละกำลังขึ้นอยู่เนี่ย ลองไปติดต่อ หรือไม่เวลาน้องเขาโพสต์ โพสต์ว่าขายรถอะไรเงี้ย เดี๋ยวมันก็จะขึ้นเลย คลิปนี้ก็สวัสดีครับผม